วันนี้ อาตมาจะให้ข้อคิดสำหรับบุคคลที่ว่าเราคิดว่าชีวิตของเรานั้น มันไม่เหมือนคนอื่นชีวิตของเรานั้นเหนื่อยยากเสียเหลือเกินว่างเราได้ไรมาสักอย่างชีวิตของเรานั้นมันใจไม่เหมือนกับเพื่อนก็มั่งเพื่อนก็มีความทุกข์เพื่อนก็มีนู่นมีนี่มีนั่นเราใจไม่มีพนันเรามีกรรมอะไรเราทำบาปอะไรวายอย่างโน้นอย่างนี้พี่ไรรำพันเกิดเป็นความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ใจ หรือว่ามีความรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ อาตมาจะเล่าเรื่องให้โยมฟังสักเรื่องชีวิตของคนเราแต่ละคนที่เกิดมาในโลกนี้มันเกิดมาจากบุญจากกรรมแล้วกระทวนนึงให้โยมนะว่าในอดีตชาติในการที่ว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลที่เกิดมาแล้วรวยนี่ในอดีตชาตินี่เขาให้ทานมาดีบุคคลเกิดมาแล้วนี่หน้าตาดีผิวพรรณดีนี่เกิดมาในอดีตชาตินี่บุคคลเนี่ยรักษาศีลดีบุคคลเกิดมาแล้วเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมีปัญญาบุคคลบุคคลนั้นเจริญภาวนามาดีนี่เป็นผลในอดีตชาติที่ส่งผลมาแต่ว่าในการที่จะเกิดมาในปัจจุบันนี่ชีวิตเรานี่ต้นทุนมันไม่เท่ากันนะโยมว่างเราประสบความสำเร็จได้สักอย่างนี่ต้นทุนชีวิตของคนนี่มันไม่เท่ากันจุดสตาร์ทของคนนี่มันไม่เท่ากันอาตมาเอาเรื่องนี้มาพูดให้โยมฟังอีกสักครั้ง มีอยู่ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสท่านนี้ต้องการจะสอนลูกศิษย์ทีนี้วันหนึ่งท่านก็พาลูกศิษย์ของท่านนี้ไปวิ่งแข่งกันไปวิ่งแข่งใช้เส้นทางประมาณราวหนึ่งร้อยเมตร เส้นทางหนึ่งร้อยเมตรนี่ก่อนที่จะวิ่งนี่ให้ลูกศิษย์ทั้งหมดนี่ไปยืนอยู่ที่เส้นชัยเออเป็นเส้นสตาร์ทไปยืนเส้นสตาร์ทเมื่อกับเส้นสตาร์ททีนี้ก่อนที่วิ่งนี่ฐานก็ประกาศว่าต่อไปก่อนจะวิ่งนี่ถ้าว่าฐานพูดอะไรขึ้นมาถ้าใครมีในสิ่งที่ฐานพูดนี่ให้ก้าวออกมาข้างหน้าก้าวหนึ่งถ้าใครมีอะไรก็ก้าวมาข้างหน้าก้าวหนึ่งลักษณะอย่างนั้นพอทีนี้ฐานก็ตั้งคำถามว่าวันนี้ใครมาโรงเรียนมีรถส่วนตัวมามั่งให้ก้าวมาข้างหน้าก้าวหนึ่ง คนก็ก้าวมาข้างหน้ามีใครที่มีรถส่วนตัวก็ก้าวมาข้างหน้าใครที่มีบ้านอยู่เป็นส่วนตัวไม่ใช่บ้านเช่าบาง ให้ก้าวออกมาข้างหน้าก็ก้าวออกมาก้าวหลามนะใครที่ว่ามีพ่อแม่รับราชการบางก็ให้ก้าวออกมาข้างหน้าฐานก็พูดเสร็จนะคนที่รับราชการก็ก้าวไปข้างหน้าใครที่มาโรงเรียนได้ตังค์มาเกินหนึ่งร้อยบาทบางให้ก้าวมาข้างหน้าก็ก้าวไปฐานพูดไปประมาณเราสิบข้ออ่าสิบข้อบางคนเนี่ยนะในที่สิ่งที่ฐานพูดสิบข้อนั้นนะมีหมดทุกอย่างอ่าเช่นว่ามีบ้านอยู่พ่อแม่รับราชการมีรถขี่มาโรงเรียนอ่ามีสมบัติที่บ้านมีคนชายมีนู่นมีนี่คือบางคนนี่มีพร้อมทุกอย่างนะก็ก้าวมาได้สิบก้าว บางคนที่ฐานพูดกันมาสิบอย่างนี่ไม่มีไรเลยอ่าไม่มีไรเลยเช่นว่าพ่อก็ไม่ได้รับจัดการแม่ก็ไม่ได้รับจัดราชการรถส่วนตัวก็ไม่มีบ้านก็เช่าอ่าบ้านก็เช่าอีมาโรงเรียนก็นั่งรถเมล์มาอ่านั่งรถเมล์มาบางที่ก็โอ้ก็ ข้าวก็ได้กินมามั่งไม่ได้กินมามั่งทีนี้พอปรากฏว่าถึงเวลา อ่าพอเซ็ตฐานกระโปรงนกวีดไอ้วิ่งอ่าให้วิ่งไปทู่เส้นชัยที่มีรอยเม็ด บางคนที่ว่าก็มีพร้อมที่ว่าก้าวมาลำหน้ามาแล้วสิบเก้านี่อ่าเขาก็ถึงเส้นชัยก่อนอ่าถึงเส้นชัยก่อนไอ้คนที่ไม่มีไรบางคนนี่นะก็ไปถึงเส้นชัยที่หลังบางคนนี่ speed แรงขึ้นกว่าคนที่นำไปก่อนก็ถึงเส้นชัยได้ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะโยมอ่าชีวิตคนเราเหมือนกันบางคนนี่นะที่ว่าเราไปเห็นคนอื่นก็มีนู่นมีนี่มีนั่นก็มีพร้อมนี่คือเขาต้นทุนชีวิตของเขานี่ไม่เหมือนกับเราอ่าบางคนเกิดมาถึงนี่ห่านการได้ไม่ต้องต่ำก่อนที่ไปโรงเรียนยกขึ้นถึงก็มีคนรับใช้ขับรถไปทุ่งอ่าไปถึงก็ไม่ต้องทำไรได้ตังไปโรงเรียนต้องการค่าไรไรอ่าคอมพิวเตอร์นู่นนี่นั่นไปเรียนโรงเรียนดีๆเขาก็สามารถที่จะมีเงินเสียค่าตรงค่าเทอมค่าหน่วยกิตแต่เราบางคนว่างไปโรงเรียนต้องไปเก็บขี้ยางอยู่ก่อนหัวเช้านะเก็บขี้ยางอยู่ก่อนต้องไปทำนู่นทำนี่ต้องช่วยพ่อแม่พ่อต้านต้องช่วยอุ้งข้าวอุ้งปลาทำนู่นทำนี่อ่าคือบางครั้งว่างเราสร้างไรขึ้นมาได้สักคันอย่าว่าแต่ว่าง่ายมีเลยบางครั้งทั้งชีวิตเราซื้อรถสักคันเนี่ยเราเริ่มต้นห้าคนคำก็ไม่ได้บางคนนี่ห้าคนคำก็ไม่ได้อ่าอีห้าคนคำห้าคนรับรองห้าถ้าลิบอื่นเดือนนี่ซึ่งพอเราเจอมาได้บางครั้งนี่อายุมันมากแล้วอายุมันมากแล้วว่างเราย่าเอินได้เป็นคนแต่ว่าคนบางคนนี่เพียงแต่ว่าเขาอยากได้ขันไหนเขาไปลองครับแต่คนพามาตรงถึงบ้านอ่ามันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นชีวิตที่ว่าเราแต่ละคนที่เราไปน้อยใจในโชคในวาสนาของตัวเองเราคิดไม่ได้เพราะต้นทุนชีวิตของเรานี่มันไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราได้ที่ได้มานี่เราก็มีความภูมิใจบางคนก็พอใจในการที่จะได้ขี่รถทีบมีรถทีบประกันก็เทื่อนั้นเป็นคู่ชีวิตของเขาบางคนก็มีรถเครื่องรายรายประกันก็เทื่อเป็นคู่ชีวิตของเขาบางคนนี่เขามีรถกระบะเก่าๆประกันเขาก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่ห้ามมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเพราะฉะนั้นเราอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจในสิ่งที่คนมีเราควรพอใจควรภูมิใจในสิ่งที่เรามีเมื่อเราไม่มีในสิ่งที่รักเราต้องรักในสิ่งที่เรามีเราควรภูมิใจว่านี้เมื่อรถตึงรายมันเบื่อเบื่อกับเมื่อเราเจออ่าเมื่อเราเจอด้วยน้ำพักน้ำแรงเองเมื่อก่อนเราเดินอ่าเมื่อก่อนเราไปรถโดยสารอ่าเราคิดอย่างนี้เราก็มีความทุกข์แต่ถ้าเราคิดตาเยอะตายาเน้นเพื่อนมีรถกันไม่ไม่อ่าเพื่อนมีรถกันไม่ไม่เราออกรุ่นนี้ไม่นำลายเลยอยากได้เหมือนเพื่อนรายได้เราไม่มีรายจ่ายเราหมากเรายอมห้าเงินไปกูนี่กูติ้นมาที่ไปพ้นมาพอตายที่ทุกทุกรถก็ยึดอ่าเราก็เป็นทุกข์มากกว่าเดิมอ่าเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีไม่ยินดีในสิ่งที่เราได้เราก็เป็นทุกข์กับสิ่งที่ว่าต้องป้อนจ่ายอยู่ตลอดไปเอ็นเผือนมีโทรศัพท์รุ่นไม่ไม่ออกมาเราก็อยากได้เหมือนเผือนอยากอวดอยากได้เหมือนเผือนแต่ถามว่ารายได้ของคนอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องออกเองบางทีมีคนเสือให้มีคนให้ของขวัญวันเกิดแต่เราอยากได้ลงทุนหน้าต่างไปพ้นพ้น ได้แต่ถึงเอามาจ่ายได้ไม่ทันถึงปีไม่ทันลุดขาป้อนรุ่นอื่นออกมาแล้วลาวอ่าลงอื่นออกมาแล้วลาวเพราะฉะนั้นบางที่มีคุณสมบัติโดยเปิดเทนในโทรศัพท์อ่าใต้รูปดีไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีไอ้นั่นดีแต่ว่าเราเอามาใช้สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็แสวงหาอยู่เรื่อยๆเราก็ทุกข์เรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงคว้าให้เป็นข้อคิดนะสำหรับคนที่น้อยเนื้อต่ำใจให้เราคิดเสมอว่าชีวิตของเขานี่ เขาอาจจะไปถึงเส้นชัยก่อนเราแต่ว่าถึงเวลาหนึ่งเขาอาจจะมีเหตุ ที่ไปถึงเส้นชัยแล้วนี่อาจจะไม่มีความสำเร็จอาจจะไม่มีความทุกข์เหมือนกับเรา บางครั้งเราอยู่นี่เราเรียนว่างอีจบนี่จะใช้ความสามารถของตัวเองพอเรียนจบแล้วยังอ่านทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่มีเส้นไม่มีสายไอ้คนคนอื่นบางคนที่ว่าเขามีต้นทุนชีวิตรุ่งพอก็รับราชการพอก็เป็นอธิบดีพอก็เป็น ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางทีเรียนไม่ตันจบนี่อ่านโรเขาอยู่แล้วเราไปทบที่นู่นที่นี่ถึงความรู้ดีความสามารถมากมายแต่ไม่มีเส้นไม่มีสายนายไม่โปรดเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่เราได้มาสิ่งไรนี่เราควรจะภูมิใจนะอ่าควรจะภูมิใจเหมือนคนโบราณก็บอกว่าเมียตีแตงนี่ทำกันว่าเมียตีนี่ตามกันมาทำไมก็ยังคิดปานนั้นบางคนบอกก็คิดว่าถ้าไม่รักจริงคงไม่ไปแต่งนะซึ่งถ้าหากว่าไปแต่งนี่คือถ้าแดงว่าต้องมั่นใจเลยไอ้ถึงไอ้ที่ตามกันมานี่มันก็รักจริงก็มีนะยอมนี่ตามว่าเพราะรักบางคนก็อิดปุ้นอย่างอื่นก็มีที่ตามเพราะเคยไม่เอาก็มีปวดทองมาแล้วก็มีมันก็พูดยากเพราะฉะนั้นชีวิตของเรานี่เราอย่ามองความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นความทุกข์ของตัวเราเรามองว่าสิ่งที่เราได้ที่เรามีเป็นความทุกข์ของเราเรามีแค่ไหนก็แค่นั้นเรากินข้าวกับน้ำชุบนอปลีกล้วยเราก็ยังมีอิ่มมีทุกข์เราก็ผ่านชีวิตมาได้ถึงขั้นนี้ไม่ต้องไปมองอาหารรูราในภัตตาคารมือหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็หาความทุกข์ได้กับชีวิตปัจจุบันเราจะรู้ได้เพื่อว่าความทุกข์ของคนรวยก็ไม่ทุกข์คนรวยบางครั้งมีสมบัติมากไหมนะพอตายนี่ฟ้องร้องกันลูกแม่ พี่พี่น้องน้องฟ้องร้องกันพอสมบัติมากแบ่งกันไม่ลงตัวบางทีต้องถึงขั้นจางค่ากันต้องถึงขั้นจางค่าต้องถึงขั้นว่าอ้าวิธีวางยากันแต่ว่าเราจนอ่าเราก็อยู่แบบคนจนมีความรักความสามัคคีเราก็มีความทุกข์ได้เรามีความทุกข์ได้เพราะฉะนั้นความทุกข์ของคนจึงอยู่ที่ความพอใจซึ่งความพอใจนั้นมันพอใจในสิ่งที่ถูกต้องมันก็มีความทุกข์พอใจในสิ่งที่ตัวเองสามารถที่จะหามาได้มันก็เป็นความทุกข์แต่ถ้าเราพอใจในสิ่งที่อยู่อย่างมาไม่ถึงค่อยควาวแต่สิ่งนั้นเราเหลืออะไรปัจจุบันเราเป็นคนนอกสำคัญว่าคนที่อยู่ในครอบครัวบางคนนี่ไม่เห็นความสำคัญในผีในน้องในสามีภรรยาเราไปหาคนอื่นมาให้ความสำคัญไปเยี่ยวยกย่อครอบครัวคนนั้นพวกก็ดีเมียก็ดีแต่ก้องตัวเองนี่ไม่ดีอ่าไม่ดีแต่เราก็ต้องทนอยู่กับคนที่ไม่ดีนั้นทูเรามาแก้ไขมาปรับปรุงในชีวิตของครอบครัวของเราให้มันดีขึ้นให้มันมีความรู้สึกว่าเป็นสวรรค์ในบ้านเราก็มีความทุกข์ได้เนี่ยอาตมาคว้าข้อคิดในยามเช้าวันนี้นะเจริญพร